ชีวิตล่าสุดลูกทั้ง 3 พรศักดิ์ ส่องแสง จากกรณีการจากไปของพรศักดิ์ ส่องแสง นักร้องลูกทุ่งหมอลำในตำนาน ทางนี้ก็เป็นที่ทราบกันดีว่าพรศักดิ์นั้นมีลูก 3 คน ผู้หญิง 2 คนและผู้ชาย 1 คนค่ะ โดยหนึ่งในลูกสาวของพรศักดิ์นั้นมีอาชีพเป็นพยาบาล มีวิชาชีพซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของพรศักดิ์เป็นอย่างมาก ซึ่งลูกทั้ง 3 คนนั้นเปรียบเสมือนแก้วตาดวงใจของพรศักดิ์นักร้องชื่อดังของเมืองไทยที่จากไปเมื่อช่วงค่ำ 15 ตุลาคม มีเพื่อนบ้านญาติพี่น้องในขณะเดียวกันคนในวงการบันเทิง ทั้งครูเพลงและศิษย์ที่เคยร่วมงานกัน เดินทางมาร่วมเคารพเป็นครั้งสุดท้าย โดยมีนางจุลาวรรณ ประจันตเสนภรรยา นายพีรศักดิ์ประจันตเสนอายุ 19 ปี ลูกชายคนเล็กที่กำลังเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยการกีฬา จังหวัดอุดรธานี นายอาทิตย์ส่องแสง น้องชายของนายพรศักดิ์ส่องแสงคอยต้อนรับ นางจุลาวรรณประจันตเสนภรรยาของนักร้องชื่อดังพรศักดิ์ ส่องแสง บอกเลยว่าตลอดระยะเวลาที่มีอยู่ และวางมือจากการออกแสดงโชว์ทั่วประเทศได้ใช้ชีวิตอย่างสมถะเรียบง่ายแบบชาวบ้านทั่วไป และเข้าไปสนทนาธรรมกับพระราชวชิราธาดา เจ้าคณะจังหวัดหนองบัวลำพูที่วัดพัชรกิตยาภารามเป็นประจำค่ะ นอกจากนี้ยังให้นายพีรศักดิ์ประจันตเสนลูกชายคนเล็กเป็นอดีตนักฟุตบอลของโรงเรียนที่กีฬาจังหวัดขอนแก่น เจริญรอยตามวงการเพลงเหมือนพ่ออีกด้วยค่ะ ซึ่งเขาก็ร้องได้ดี ยังไงก็ฝากลูกชายไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยค่ะ